สวัสดีครับมื้อนี้มาพอกับตาชัยทองพาทำพาลอยอีกแล้วมื้อนี้สิมาดูดปลา สูบปลาน้อง เขาแก้ตึง มาดูกันครับว่าสิได้หลายหรือได้หน่อย กำลังทำการตั้งเครื่องครับตอนนี้ มาดูกันครับ
ว่าอุ้มมา ว่าอุ้มมาเร็ว
ดึงปลาทองปล่อยมัน
ปลาทองปล่อยมันพะนะ <laughs> มันเป็นปลาในลูก อับแสง
นี่กบน้ำ กบเหลือง
เอามันคือ
เจ้าสิไปนั่งกินตากฝนบ่ยาย อันนี้ในเฮือนเฮานั่นกว้างกว่า
โอ้ เฮ็ดหยังกินครับนี่
ก้อย
ก้อยปลาตีแม่นบ่ โอ้ แม่ครัวเฮาครับ
เลี้ยงขนาดคนเดียว
แม่ครัวอยากอายหน้าครับวันนี้
แม่ครัวอยากอายกล้อง
ปลาที่ลงบ่อมาเมื่อกี้นี่ครับ เนื้อสดๆ พุ่นน่ะยังก็อ้าปากอยู่เห็นบ่ ยังอ้าปากอยู่
ลูกอ่างเพิ่นน่ะ เอาขวดเบียร์มาตั้งน้ำแน่กับขวดเหล้า
โอ้ เขาทายอยู่ เขาทายอยู่ สดครับ ปลาก็ต้องอ้าปากกันเลย
ทำเปียกใส่ระบบ
นางลูกไม่แม่เนี่ยลูกหลาน
เออความเปียกนะ
ที่ซับๆนี่คือก้อย
เอาออกเมื่อจะสี่เกีย
เรียบร้อยปุ๊บห้องสิไปซัวใส่ห้างมดแดง เด็ด ก้อยปลาพี่น้องก้อยปลา ใส่เม็ดมดแดงมาเรียบร้อยแล้วโอ้ยมดแดงเต็มเลยคุณนะ สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวไปปรุงกันครับไปปรุงกัน
ปลาแม่น้ำกินยังเฮ็ดเนี่ยมันว่ามันว่า
ตอนนี้กำลังทำกันก้อยอยู่ครับ
ก้อยบ้านบ้าน
ก้อยบ้านเฮา
ฟ้าสวบ ก้อยบ้านบ้านอีสาน
ยาหมอนะไปตรวจ หาโรค
ผู้ใดย่านในใบไม้ในตับก็กินแมงกินนู่นดิบเด้อ กินแมงกินนู่นดิบปล่อยมันไหลลงไปเลยมันไปกินใบไม้ในตับเขาออก
นี่แม่นอยู่ไหนอยู่นี่บ่
แมงกินนู่นมันกินใบไม้อยู่แล้วนะ
อันเด็กอยู่ถุงนั่นแม่นบ่
ยามหมอน คนตรงหมอมาตรวจในบ้าน
โอ้หอมครับหอมหอมหอม
หอมบักคักเลยเจดังเจดัง
หอมข้าวคั่วหอมต้นหอมหอมบัดเปียง
ยาหมอ
หอมความอร่อย
เดี๋ยวก็คือเราขาวมาขวดไง
นั่นเรากินกับก้อยป่าครับพอดีเลยขา ตรงนี้ทุกนี้ได้จังขาพวกอันนี้ได้
ขาสัตว์ปีกอยู่ในป่า
แม่น
เฮ้ยก้อยก็เลยถึง
เอ้ยแซ่บกระดอป้าได้กระมังนึงเหรอลูก
ประเพทก้อยปลาเนี่ยเพชรสูตรแซ่บสูตรข่อยเลย
แม่น
ผมสูตรข่อยใส่เบิดเครื่องห่อใหญ่
ใส่หน่อยใส่แซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เจ้าจักว่าสูตรความแซ่บมัน เห็นยังกระสัง
ใส่เบิดห่อเราถึง
มาชิมกันนะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
มันเกลือท่านได้ใส่ ยังมีอยู่เกลือก็ไปเก็บผักก่อน
เกลืออยู่นี่ก็มีใส่นอนอยู่ถ้วย
บ้านไม่เห็นอยู่ถ้วย
เฮ้ยถ้วย
ถ้วยใบใหญ่ๆเนี่ย
ถ้วยพุ่นบ่มีดว่างพุ่นบ่
นี่มีเกลือไว้แน่
นั่นน่ะ
นั่นแม่นมีบ่มีมัน เพราะว่าไม่เห็นแม่
จาง
อย่างนั้นให้ใส่
เจ้าคุณเกียรติอะไรใส่
เอาไปนั่งตัวผมอาเทียนพยานผู้ชม
มามามาตอนนี้ญาติจะบ่มากินอีกอยู่ มันขาดประเดี๋ยวนัว
อ๋อใส่แล้วใส่แล้วซีซ้อนหาซ้อนแล้ว
วันนี้ไม่กินของปลาน้ำการซึ้ง
กินข้าวปลาบ้านเขาแก่ถึง
ว่าจะแก้ที่ว่า ปลา
นี่นะครับพี่น้องปีหนึ่งมีเท่ยหนึ่ง เฮ็ดงานอยู่แต่กรุงเทพไร
อาหารบ้านบ้านสูตรเด็ดของอีสานบ้านบ้านค่ะ แซ่บ
แม่เราสุดยอด
อยู่แบบบ้านบ้าน
ไม่ได้คุณแม่แซ่บไปนี่ที่เมืองไม่ที่ไหนที่ไม่ที่ไม่
อยู่แบบบ้านบ้านกินกับแบบบ้านบ้าน
พักแล้ว
แซ่บป่ะคุณแม่
เกือบเค็ม
แซ่บ ใครว่าแซ่บไปหาหมอเค็มหลาย
เค็มเหรอเราก็ยังมาใส่เกลือเลยเมื่อ
ใส่ด้วย
เด็กน้ำปลาลงยังอีก ดูมือไม่ก็ฟังโอ้ย
เขาสูบไปมันได้ แซ่บบ่
แซ่บแม่แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาก็ดีเนาะ
กับเขาพอดีแม่กับเราก็ได้
มันเค็มนี่แม่ หมองมันเสียหาย
เค็ม เค็มแซ่บ มีแต่ผสมเนาะ
ก็เอาบักสองเท่ามันของนิดหน่อย
เดี๋ยว
ปื้ดเลย
แดงย่ำผสมเนี่ยแดงย่ำนี่ต้องใส่อะไร
เอาน้ำมากันนะ
ผู้เด็กฟัก
เออยัง นี่หน่อยไหม
พอแล้วพอแล้วแม่
สุ่มบ่
สุ่มเนาะ
ฝั่งนี้คุณแม่ก็กำลังตำบักหุ่งอยู่
ไปเลย
เป็นแนวแซ่บๆมื้อนี้ ฝั่งนี้ย่าง ปลาตะเพียน
กูมือนี่ว่า ปลูกว่าเป็นกับทำ
โอ้เบิดไปตัวหนึงเลย
อย่าขายเว้ย
มือเลยยังไม่ปลูกเลยเฮ็ดเพื่อง
โอ้เขา
โอ้มีหอดของดีตัวนี้
มีหมดเลยครับ กันนั่งอยู่นำกันมีหมดส่วนตัวอย่าง
เออ
เชื่อมันตลอดมันบ่
นี่แหละครับ
อยู่มันจัง
เด็ดสมบ่ขาเชื่อบ่ได้นะครับ
แม่นครับ
ต้องขาเชื่อจักหน่อย
มันต้องเอาจังซี่ล่ะ
เชื่อ
เกลือกินน้ำกันม่วนๆไป
หาผู้ซื้อยากมันหลายหลาย
ปลาใหม่แล้วปลาใหม่แล้ว
แต่ละคนที่หามือเงินต่อมือเนาะ
แม่นแล้วผมปลูกหลาย
ตายแล้วผมปลูกเดียวกัน
เจ้าก็เคยปลูกกันแหละ
ผมปลูกอยู่ผมได้เทื่อละ100กว่าโลนึงเนาะ
โอ้นี่ปลาเผา
หัวหน้าปลูก3-4 ไร่5 ไร่
ปลาเผาของจริง
ถ้าปลูกก็มีหนึ่ง
เดือนละสามรถสามแปด
ผมเจอรถเครื่องนึงเนาะผมปลูก
สามสี่ห้าหมื่นเงินหมื่นสี่ห้าหมื่นเงินหมื่น
เมื่อนานได้เราเจ้าผมนี่หลังลงมาอีกแล้ววันนี้มาเจอว่าพวกเรียกว่าลาดเออ
ค่อยกลับแล้วค่อยกลับแล้ว
ตัวน้ำตาลน่ะ
กำลังสิใจบ่เจ็บแล้ว
เจ็บเรื่องล่ะ
เออ
ผลสุดท้าย
ครับ สำหรับมื้อนี้ตาชัยทองกันมากินปลา กินลาบปลา โอ้ได้ปลาหลายครับ ตามสมควรในคลิปเราเล่นน้ำเล่นท่า จับปลาว่านแหมีความสุขหลายมื้อนี้ กาฬสินธุ์บ้านเฮาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ก้อยปลากาฬสินธุ์ สำหรับคลิปหน้าติดตามกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ